ตอนธงปลาคาร์ฟ
<laughs> พอมามองดูแบบนี้แล้วก็นะธงปลาคราฟของฉันน่ะเป็นยังไงบ้างล่ะใหญ่ใช่ไหมล่ะปกติแล้วของแบบนี้นะไม่ได้ให้เห็นกันง่ายๆหรอกนะบอกให้พ่อกับแม่ซื้อให้ฉันตอนที่ฉันเกิดอ่ะแต่บอกว่าเพื่อจะได้เลี้ยงดูขึ้นมาให้เป็นเด็กที่แข็งแรงเหมือนกับปลาคาร์ฟตัวนี้ไงล่ะฉันน่ะช่างมีความสุขซะจริงๆเลย
อุ้ย ยืนดูปากจูเลย
เด็กที่ไม่มีใครซื้อธงปลาคราฟให้เนี่ยมันน่าสงสารซะจริงๆเลยนะ ถ้าไม่มีธงปลาคราฟในวันเด็กแบบนี้ก็เหงา
เฮ้ยเด็กร้องไห้เลยดูพูดซะเด็กร้องไห้เลย
เจ้าเทสึยะนี่อยู่ๆก็มาร้องไห้แบบนี้มันเกิดอะไรขึ้นนะเนี่ย
ปากเสีย
นะอ้าว
งี่เง่า
นี่ ซูนิโอะนายนี่ใจร้ายจริงๆเลย
เอ๊ะ
แม่จ๋า แม่จ๋า
เป็นอะไรไปล่ะเทสึยะ
ผมอยากได้ธงปลาคาร์ฟมาซื้อธงปลาคาร์ฟให้ผมหน่อยปีที่แล้วก็สัญญาว่าจะซื้อให้นี่เอาแม่
โอ้โหขอโทษนะเทสึยะ มันเก็บเงินตามที่คิดไม่ได้น่ะรอปีหน้าก็แล้วกันนะเทสึยะนะ
เห็นไหม ทำเด็กเสียใจจะเบิดกระโหลกก็หรอก
เฮ้ย
บ้านเทศยะคุงน่ะคุณพ่อเสียก็เลยมีคุณแม่คอยเลี้ยงดูอยู่คนเดียวเท่านั้น
แล้วก็ยังจะมาคุยโอ้อวดให้สะใจตัวเองอยู่แบบนี้ได้ยังไงซิโอนายไม่รู้สึกอะไรบ้างเลยเลยคนใจร้าย
ยังจะมาสร้างแผลในใจให้กับเด็กตัวเล็กๆแบบนี้ได้อีก
ทำไมไม่มีความเห็นใจเขาบ้างเลยนะเนี่ย
สำนึกผิดซะบ้างสิเจ้าโง่เจ้าปากแหลมเจ้าบ้า
ใจร้าย
ปีศาจ
รู้แล้วนะฉันรู้แล้วฉันรู้แล้วหน่อยแน่ทุกคนเอาแต่ว่าฉันอยู่นั่นแหละแบ่งทองปลาคราฟให้ฉันก็หมดเรื่องใช่ไหมแบ่งให้ก็ได้ คอยดูนะฉันจะแบ่งให้ก็ได้แบ่งก็ได้ อะไรกันล่ะเนี่ยจริงๆเลยทุกคนเอาแต่มองว่าฉันผิดทั้งนั้นเลยอะ ใช่โอ้ย หน่อยแน่แม่ทองปลาคราฟก็ยังจะ เอาละจะแบ่งให้เดี๋ยวนี้เลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่านะจะบ้าไง
ว้าวอย่าทำอะไรบ้าๆแบบนั้นนะ
เลิกคิดตัดธงปลาคาร์ฟเลยเลยงี่เง่า
โน้นะแบ่งให้ก็แบ่งให้สิแบ่งให้ก็พอแล้วใช่ไหมล่ะ
หยุดเลย
เฮ้ยหยุดนะ
ไปเลย
หยุดนะหยุด
โอ้ยดูเขาทำสิ
ช่วยไม่ได้นะ
ไปแล้วมันบ้าแล้วมันเลือดบ้า
น่าทุกคนใจเย็นกันก่อนเถอะ
ไม่ดูหูนะฉันจะตัดแบ่งธงปลาคราฟให้เทสึยะได้ยังไงล่ะถ้าทำแบบนี้แล้วทุกคนก็จะพอใจใช่ไหม
อย่าพูดแบบนั้นสิให้ฉันจัดการเถอะนะฉันมีความคิดดีๆอยู่นะ
ขอยืมธงปลาคาร์ฟมาแบบเนี้ยคิดจะทำอะไรกันแน่
เฮ้ยเอาเถอะนะให้ฉันจัดการเองนะ เอาละ ก่อนอื่นนะก็
อะไรอ่ะ
เจอแล้วเจอแล้ว
อะไรอ่ะ นี่มันอะไรกันน่ะ
เครื่องผลิตเมฆ
เครื่องผลิตเมฆเหรอ ว้ายอะไรอะนี่มันอะไรอะยอดเลยโดราเอมอนโดราเอมอนนี่มันเกิดอะไรขึ้นอะเนี่ยฮะนี่ มันเป็นไงทำไมเป็นแบบเนี้ยฮะมันเป็นอะไรเหรอ
ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะจะทำให้ห้องนี้เต็มไปด้วยเมฆแล้วก็ปล่อยให้ปลาคาร์ฟมันลอยไง พอเตรียมเมฆเสร็จแล้วก็ใช้เครื่องบังคับเนี่ยบังคับให้ปลาคาร์ฟว่ายอยู่ในเมฆน่าเห็นไหมเอาละคอยดูกันแล้วกันทำแบบนี้
ฮะ ทำแบบนั้นได้จริงๆเหรอ
ปึ๊บจีนี่ อ้าวขึ้นมาลอยไปเลยลอยไปเลย
ว้าย ว่ายได้จริงๆด้วย ยอดไปเลย นี่แล้วต่อไปทำไงอะ
คอยดูต่อไปก็แล้วกันนะ เป็นไงเอาละสำเร็จแล้วเดี๋ยวก็จะวางไข่แล้วก็จะมีลูกออกมาด้วยละ
จริงเหรอ
ต้องให้อาหารนะไปเอาคาชิวะโมจิมาเยอะๆเลยนะ
โอเค เอ้ยชักจะสนุกขึ้นแล้วสิ <laughs> อยู่ไหนอะเจอแล้วเจอแล้วรีบออกไปเลย
เออ โนบิตะอย่ากินคาชิวะโมจิเยอะขนาดนั้นสิ
ไม่ใช่ของผมละครับของธงปลาคาร์ฟต่างหากละครับ
อ๋อเหรองั้นก็ไม่เป็นไรนะเอ๊ะ
เอาคาจิวะโมจิมาให้แล้ว
ดีมาเลยจังหวะเหมาะเลยตอนนี้กำลังวางไข่อยู่นะอีกเดี๋ยวก็จะมีลูกออกมาแล้วล่ะ
ว้าวเยอะเลยเนอะ เนี่ยเหรอไข่ของธงปลาคาร์ฟน่ะ อ้าวขยับแล้ว ออกมาแล้ว ว้าวออกมากันเรื่อยๆเลย <laughs> น่ารักจังเลยอ่ะ
เอาแล้วนะต้องแบ่งคาชิวะโมจิให้เป็นชิ้นเล็กๆนะ
กินเข้าไปกินเข้าไปกินเข้าไปจะได้โตไวๆอ่ะกินเข้าไปกินเข้าไปเลยกินเข้าไปจะได้โตเร็วๆนะ
กินไปกินไปเอาไป กินไปแล้ว อย่างนั้น
แหมมาพูดได้ว่าให้ธงปลาคาร์ฟมากินคาชิวะโมจิมาล้อพ่อแม่แบบนี้ได้ยังไงโนบิตะออกมานะ
นี่โดราเอมอนปลาคาร์ฟมันค่อยๆตัวใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้วอ่ะ
ดีละงั้นก็ได้เวลาแล้วสินะ
ฮะ
เอาละทุกตัวว่ายไปที่ร้านขายของบ้านแท้จังเลย ดีมาก
<laughs> อย่างนั้นเหรออย่างนี้นี่เองอ่ะ
เป็นความคิดที่ดีใช่ไหมล่ะ
<laughs> เท็ดจังต้องดีใจแน่ๆเลย
ว้าวปลาคาร์ฟปลาคาร์ฟปลาคาร์ฟมาที่บ้านผมเยอะจังเลยดีจังเลย
ดีจังเลยนะเทสึยะ
ว้าวยอดไปเลยธงปลาคาร์ฟของบ้านเรานะคะแม่เจ๋งที่สุดเลยนะแม่เนาะ
อ่า
子供たち面白そうに泳いでる。